จระเข้ยักษ์งาบ ลากลงน้ำต่อหน้าเพื่อน ชายชาวออสเตรเลียวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกสังหารด้วยการโจมตีหฤโหด โดยจระเข้น้ำเค็มขนาด ห้า เมตร ขณะที่ว่ายน้ำต่อหน้าเพื่อนๆในแม่น้ำแมรี่ทางภาคเหนือของออสเตรเลียเมื่อคืนวันเสาร์ ขณะที่ชอนโคลนักไอทีในดาวิน และเพื่อนๆ สิบห้า คนกำลังเฉลิมฉลองวันเกิดใกล้แม่น้ำแมรี่ แม่น้ำที่รู้จักกันเป็นอย่างดีว่าเต็มไปด้วยจระเข้ขณะที่จะต้องมีป้ายเตือนอย่างชัดเจน ชอนและชายอีกคนหนึ่งเดินกลับลงไปในน้ำหลังจากลงไปเล่นน้ำแล้วทีหนึ่งก่อนหน้านี้ แม้ว่าทั้งกลุ่มจะมองเห็นจระเข้ขนาดใหญ่บนฝั่งตรงกันข้ามก็ตาม เพื่อนผู้หวาดกลัวขนหัวลุกหนักเข้าไปอีก เมื่อได้เห็นจระเข้ยักษ์งาบเพื่อนตัวเองด้วยขากรรไกรทรงพลัง ก่อนที่จะลากเขาลงน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาตำรวจและเจ้าหน้าที่อุทยานออกค้นหาทั้งคืน ทั้งยังยิงจระเข้ทุกตัวที่พวกเขาพบ รวมทั้งตัวหนึ่งขนาด สี่จุดแปด เมตร ที่พวกเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวที่กินชอน ดรแกรมเว็บ นักวิจัยจระเข้กล่าวว่า การว่ายน้ำในแม่น้ำเปิดโอกาสเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับจระเข้เพื่อเข้ามาโจมตี นอกจากนี้แม่น้ำแมรี่ยังมีชื่อในเรื่องมีจระเข้น้ำเค็มชุกชุมที่สุดในโลกอีกด้วย ก็รู้ๆอยู่แล้วยังจะลงไปอีกอ่ะ จระเข้น้ำเค็มยาว สี่ เมตร เขมือบชาวประมงในออสเตรเลีย ขณะที่ชาวประมงวัย ห้าสิบเจ็ด ปีและภรรยาของเขากำลังวางเบ็ดอยู่บริเวณไหลแม่น้ำแอดิเลด สายเบ็ดของเขาก็ถูกดึง พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตกปลาอยู่ในเขตหาเหยื่อของไมเคิลแจ็คสัน เจ้าจระเข้น้ำเค็มขนาดมหึมา ทั้งไม่รู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายเมื่อชาวประมงพยายามที่จะปล่อยเบ็ดที่ติดอยู่ในน้ำ เจ้าไมเคิลแจ็คสันก็โผล่ขึ้นมา แล้วดึงร่างของเขาลงไปใต้น้ำ ภรรยาของชาวประมงเห็นการโจมตีด้วยตาตัวเอง เธอได้โทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สัตว์ป่าซึ่งเดินทางมาถึงด้วยความเร็ว ในที่สุดเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ป่าก็ได้ค้นพบตัวไมเคิลแจ็คสัน และได้ยิงมันจนถึงแก่ความตาย หลังจากที่เจ้าหน้าที่ผ่าท้องไมเคิลแจ็คสันดู ก็พบอวัยวะของชายชาวประมงหลงเหลืออยู่ภายในอุบัติเหตุในครั้งนี้นับเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับจระเข้ครั้งที่สี่ในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง เดือน เงี่ยงปลากระเบนติดขา รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะไม่อยากตาย แปด ปีหลังจากนักล่าจระเข้สตีฟเออร์วินได้เสียชีวิตลงเนื่องจากถูกปลากระเบนทำร้าย คอรีเจมิสันวัย สิบเจ็ด ปี เพิ่งจะรอดชีวิตจากการโจมตีของปลากระเบน ขอบคุณประสบการณ์ของสตีฟที่ทิ้งไว้ให้กับชนรุ่นหลัง ทำไมคอรี่ถึงคุมสติได้ ขณะที่สามารถเล่นกับโทรศัพท์บนเปลหาม แม้จะมีเงี่ยงมหึมาโผล่ออกมาจากขาของเขานะ นั่นก็เป็นเพราะเขาเรียนรู้จากอุบัติเหตุของสตีฟว่าสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือรอ คอรี่ถูกแทงโดยปลากระเบน ขณะที่เขากำลังว่ายน้ำอยู่ที่หาดมินดิลในดาวิน เด็กวัยรุ่นรายนี้ต้องทนต่ออาการปวดจากพิษ ขณะที่ความจำเกี่ยวกับการเสียชีวิตของสตีฟโผล่ขึ้นมาเตือนเขาว่า หากว่าเขาดึงเงี่ยงออก เนื่องจากทนความปวดไม่ไหว อาการเลือดไหลอาจจะรุนแรงมากขึ้น แม้ว่าเขาจะถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาล แต่เนื่องจากโรงพยาบาลไฟดับทำให้เขาต้องรออีกถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะได้รับการรักษา ในที่สุดแพทย์ก็ทำการผ่าตัดนาน สอง ชั่วโมง และเคลื่อนย้ายเอาเงี่ยงออกได้สำเร็จ โชคดีที่รอยแผลแค่เฉียดกระดูก ทำให้คอรี่สามารถฟื้นตัวได้อย่างไม่มีปัญหา ถ้าเป็นคุณ คุณจะมีความอดทนรอนานขนาดนี้ไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ปลาฉลามขาวโจมตี นักเซิร์ฟญี่ปุ่น ดับคาหาด หากว่าคุณมีความคิดว่าดูเหมือนว่าสัตว์ทุกตัวในออสเตรเลียกำลังพยายามที่จะฆ่ามนุษย์แล้วละก็ คุณคิดไม่ผิดเลย นั่นน่ะมันเป็นเรื่องจริง ทาดาชิ นากาฮาระ ชายชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบเอ็ด ปี ประกอบอาชีพเป็นช่างทำกระดานโต้คลื่นที่บาลีนา นิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลียมานานหลายปี ด้วยความรักการเหาะไปบนคลื่น ทาดาชิจึงมักจะใช้เวลาอยู่บนหาดเชลลี่ วันเกิดเหตุเป็นเพียงแค่วันธรรมดาวันหนึ่งในฤดูร้อน เมื่อทาดาชิออกไปเซิร์ฟตามปกติ เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าปลาฉลามขาวไซส์เกือบ สี่ เมตรกำลังซุ่มรออยู่ใต้ผิวน้ำ ทันใดนั้นในน้ำตื้นห่างจากฝั่งเพียงแค่ เก้า เมตร เจ้าฉลามสบโอกาสงาบเขาจนทาดาชิหลุดจากกระดานโต้คลื่น ชายเคราะห์ร้ายสูญเสียขาทั้งสองข้างจากการโจมตีของเจ้าเกรทไวท์นักเซิร์ฟในบริเวณใกล้เคียงพยายามที่จะช่วยดึงเขาขึ้นฝั่งก่อนจะห้ามเลือดให้ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป และทาดาชิเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปิดชายหาดเพื่อตามล่าเจ้าฉลามยักษ์ คุณคิดว่าคุณจะสามารถรักอะไรมากจนถึงแม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ยอม อย่างทาดาชินากาฮาระหรือเปล่าคะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เซิร์ฟบนซากปลาวาฬเกือบเป็นอาหารให้ฝูงฉลาม หากว่าคุณเห็นซากปลาวาฬลอยมาใกล้กับเรือของคุณ คุณจะทำอะไร ถ้าคุณตอบว่าก็ใช้มันเป็นกระดานโต้คลื่นนะสิ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณคิดเหมือนกับแฮร์ริสันวิลเลียมเลย ชายวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้รักกีฬาเอ็กซ์ตรีมมาก วันหนึ่ง ขณะที่เขาอยู่บนเรือกับเพื่อนๆในน่านน้ำทางตะวันตกของออสเตรเลีย พวกเขาก็สังเกตเห็นอะไรขนาดใหญ่กำลังผลุบๆโผล่ๆอยู่ในน้ำ มันก็คือซากปลาวาฬที่ตายมาแล้วหลายสัปดาห์ แฮร์ริสันมีต่อมเตือนภัยที่ต่างจากปกติ เขาไม่เคยกลัวอะไรเลย และก็คิดว่าคงจะเท่สุดๆเลยนะ หากเขาได้โต้คลื่นบนซากศพปลาวาฬพอเขาขึ้นไปอยู่บนซากศพ เขาก็มองลงไปในน้ำ แล้วก็เพิ่งจะเห็นว่ามีปลาฉลามจำนวนมากกำลังเพลิดเพลินกับซาชิมิปลาวาฬกันหนุบหนับ โชคดีนะ ที่เพื่อนๆสามารถช่วยเขาออกมาจากการเป็นวาซาบิบนซาชิมิไปได้อย่างปลอดภัย ถ้าคุณเจอซากศพปลาวาฬแบบนี้คุณจะทำอะไร จะซ่าเหมือนชายคนนี้ไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ แย่งอาหารจระเข้หิวโซ เกือบกลายเป็นของว่างซะเอง ผู้ดูแลสัตว์ถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเขตโชเฮเวนอำเภอทางตอนใต้ของนครซิดนีย์หลังจากถูกโจมตีโดยจระเข้ยาว สามจุดเจ็ด เมตร ขณะที่เทรนต์เบอร์ตันกำลังแสดงโชว์ให้อาหารกับจระเข้เพศผู้ชื่อจอห์นที่สวนสัตว์โชเฮเวนเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าจอห์นซึ่งอยู่ที่สวนสัตว์เนี้ยมานานกว่าสิบปีหิวจัดจนหน้ามืดมันก็เลยพยายามที่จะงาบเอาเนื้อไปจากเทรนต์ผู้ดูแลสัตว์ใจกล้ารายนี้ได้พยายามที่จะแย่งเนื้อคืนทำให้มือของเขาถูกเจ้าจอนงาบเข้าปากไปด้วยผู้เข้าชมทั้งหลายได้เห็นหนังสยองขวัญเข้ากับตาเพราะเทรนต์ถูกลากลงไปในน้ำโชคดีนะที่เขายังมีสติก็เลยใช้มืออีกข้างช่วยง้างปากเจ้าจอนจนสามารถหลบหนีออกมาได้สำเร็จหน่วยกู้ภัยได้ช่วยเทรนต์ก่อนจะนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลจากแผลกัดที่มือทั้งสองข้างของเขาพยานเห็นเหตุการณ์กล่าวว่ามันช่างเป็นโชว์ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเธอคุณเคยเห็นอะไรน่าตื่นเต้นมากกว่านี้ไหมอย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ แมงมุมแม่ไม้หลังแดงกัดจูขณะเข้าห้องน้ำไปอุจจาระชายชาวออสเตรเลียกัดฟันไปจนถึงโรงพยาบาลได้สำเร็จหลังถูกแมงมุมแม่ไม้หลังแดงกัดเข้าที่อวัยวะเพศ ขณะที่คนงานก่อสร้างวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้กำลังใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่เมื่อเช้าวันพุธความโชคร้ายก็มาเคาะประตู แมงมุมแม่ไม้หลังแดงเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับแมงมุมแม่ไม้ดำจุดที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือพวกมันจะมีแถบยาวสีแดงบนหน้าท้องรอยกัดของแมงมุมแม่ไม้หลังแดงอาจทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงเหงื่อออกและคลื่นไส้หน่วยฉุกเฉินได้รับแจ้งให้ไปยังที่เกิดเหตุแต่ชายคนนี้ไม่ได้รอและรีบไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองขณะนี้ชายคนดังกล่าวได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วคุณเคยโดนอะไรที่ประหลาดที่สุดกัดคะอย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เล่นน้ำในถิ่นของจระเข้หญิงวัย สี่สิบหก ถูกงาบ หายสาบสูญ หญิงออสเตรเลียวัย สี่สิบหก ปี ตกอยู่ในเงื้อมือมัจจุราช หลังถูกจระเข้ลากลงน้ำในภาคเหนือของรัฐควีนส์แลนด์ ขณะที่หญิงคนนี้กำลังเดินอยู่บนชายหาดกับเพื่อนวัย สี่สิบเจ็ด ปี ในอุทยานแห่งชาติเดนทรี ทางตอนเหนือของเมืองเคิร์นส์ ทั้งสองคิดว่าน่าจะลองไปว่ายน้ำเย็นฉ่ำที่สูงแค่เอวเพื่อคลายร้อนในขณะที่ทั้งคู่เดินลุยน้ำอยู่ พวกเธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรมาโดนขา ก่อนที่จะตั้งตัวได้ หญิงวัย สี่สิบหก ปีก็ถูกไอ้เข้ลากลงไปในน้ำ เพื่อนของเธอพยายามสู้ที่จะดึงเธอกลับอย่างสุดชีวิต แต่ก็สู้แรงของไอ้เข้ตัวยักษ์ไม่ได้ เพื่อนรายนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลที่แขน เฮลิคอปเตอร์ที่มีอุปกรณ์จับความร้อนยังไม่สามารถหาเหยื่อพบในคืนนั้นการดำเนินการค้นหาและกู้ภัยอย่างเต็มรูปแบบจึงถูกจัดขึ้นในวันต่อมา หน่วยกู้ภัยจากรัฐควีนส์แลนด์เผยว่ามีรายงานว่าพบจระเข้ยาว ห้า เมตรในพื้นที่เพียงไม่กี่วันที่ผ่านมา ทั้งนี้พื้นที่ดังกล่าวเป็นที่อยู่อาศัยของจระเข้ขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงเป็นที่ทราบกันว่าไม่ควรจะเข้าไปเล่นน้ำในบริเวณสสวอร์เรน เอนช์ตำหนิว่าการโจมตีในครั้งนี้เกิดจากความโง่เขลาของมนุษย์และเตือนว่าไม่ควรจะอาฆาตตามแก้แค้นกับจระเข้ในพื้นที่ คุณไปที่นั่นได้ด้วยเรือข้ามฟากเท่านั้น ทั้งยังมีป้ายเตือนให้ระวังจระเข้ แต่หากคุณยังอยากจะลงไปว่ายน้ำตอนสี่ทุ่มแล้วล่ะก็ คุณก็จะถูกบริโภคแบบนี้แหละ คุณคิดว่าสสท่านเนี้ยพูดถูกแล้วหรือว่าเกินไปนิดนึง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ปลาฉลามโจมตีที่ Great Barrier Reef ชาวประมงวัยรุ่นเสียชีวิตสยอง แดเนียล สมิธ ชาวประมงวัย สิบแปด ปีที่เพิ่งจะจบม หก จากโรงเรียนมัธยมมอสแมน ได้เสียชีวิตจากการสูญเสียเลือดมากเกินไปในเหตุการณ์ฉลามโจมตี ที่เกิดขึ้นใกล้กับพอร์ตดักลาส เมืองตากอากาศบนชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย ขณะที่เหยื่อวัยรุ่นกำลังว่ายน้ำอยู่ในแนวปะการัง Rudder Reef กับเพื่อนแดเนียลก็ถูกฉลามกัดที่ต้นขาขวา ขาหนีบ และแขนขวา ทำให้เขาหัวใจหยุดเต้นทันที เพื่อนของเขารีบแจ้งหน่วยกู้ภัย ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะปฐมพยาบาลโดยใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจที่มีอยู่บนเรือ เพื่อนของเขายังคงไม่หยุดทำ ซี พี อาร์ ให้กับแดเนียล เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงฝั่งราวสองชั่วโมงต่อมาแดเนียลได้เสียชีวิตลงก่อนที่พวกเขาจะเดินทางมาถึงโรงพยาบาล เนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ขณะนี้ยังไม่ทราบชนิดของปลาฉลามที่โจมตีเหยื่อวัยรุ่นรายนี้ วัยรุ่นยิงปลาใต้น้ำกลายเป็นเหยื่อปลาซะเอง เด็กวัยรุ่นวัย สิบเจ็ด ปี เสียชีวิตหลังถูกปลาฉลามขาวมฤตยูแห่งท้องทะเลกัดทำร้าย ขณะไปยิงปลาใต้น้ำด้วยปืนฉมวกที่ชายฝั่งออสเตรเลียตะวันตก ขณะที่เจมัสแกตและแมตต์พูเอลล่ากำลังดำน้ำเพื่อยิงปลาที่หาดเชนส์ใกล้กับอัลบานีเจ้ามัจจุราชยาว ห้า เมตร ก็โผล่มาจากทางด้านหลังและเข้ากัดทำร้ายแมทแต่แมทผลักมัน เจ้าฉลามจึงหันไปกัดขาของเจแทน หลังจากที่มันกัดเจได้สำเร็จ เจ้าฉลามก็ยังไม่วาย หันมาทำร้ายแมทอีกครั้งหนึ่ง ทว่าครั้งนี้แมทได้เตรียมรับมือด้วยปืนฉมวกในมือ พลเมืองดีที่ผ่านมาได้ดึงเจขึ้นเรือของพวกเขาเพื่อให้ความช่วยเหลือแต่ไม่ทันการ เจ้าหน้าที่ได้พยายามที่จะจับฆาตกรใต้น้ำตัวนี้ แต่ยังไม่สามารถจะทำได้สำเร็จ หากคุณเป็นแมท คุณจะรู้สึกอย่างไร ที่ต้องมาเห็นเพื่อนจบชีวิตแบบนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ว่ายน้ำเขตจระเข้ชุกชุม เด็กวัย สิบสอง ถูกลากลงน้ำหายต่อมจระเข้สี่เมตรงาบเด็กวัย สิบสอง ลงน้ำ หลังถึงร่างเพื่อนของเด็ก ขณะไปว่ายน้ำกับเพื่อนๆที่อุทยานแห่งชาติคาคาดู แม้ว่าจะมีป้ายเตือนห้ามว่ายน้ำอย่างชัดเจน แต่เด็กสองคนนี้ก็ได้ตัดสินใจท้าความตายลงไปว่ายน้ำในเขตที่มีจระเข้ชุกชุม เหยื่อรายแรกถูกเจ้าจระเข้ยาว สี่ เมตรงาบทำร้าย ขณะที่กำลังว่ายน้ำอยู่ แต่รอดมาได้โดยมีเพียงบาดแผลฉกรรจ์ที่แขนครู่ต่อมาเด็กวัย สิบสอง ที่ไปด้วยกันก็ถูกโจมตีและลากหายลงไปใต้น้ำ เจ้าหน้าที่ได้พบจระเข้สองตัวที่มีลักษณะคล้ายกับตัวที่เข้าโจมตีเด็กๆ จึงได้ยิงสังหาร แต่ไม่พบซากศพมนุษย์ในกระเพาะของพวกมันแต่อย่างใด จระเข้เป็นสัตว์คุ้มครองในประเทศออสเตรเลียตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ส่งผลให้จำนวนของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์เหล่านี้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ตัวถึง หนึ่งแสน ตัวในทางภาคเหนือของออสเตรเลีย ผู้เข้าชมอุทยานแห่งชาติคาคาดูจะถูกเตือนเกี่ยวกับจระเข้ ทั้งนี้ยังมีป้ายเตือนกระจายทั่วอุทยานในหลายภาษา รวมทั้งมีภาพประกอบเพื่อเตือนผู้เข้าชมถึงอันตรายของการว่ายน้ำในอุทยาน แต่เนื่องจากเด็กคนนี้เป็นเด็กในท้องถิ่นที่น่าจะทราบถึงอันตรายเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ทำให้ไม่มีใครแน่ใจว่าอะไรดลใจให้น้องลงไปว่ายน้ำในเขตนั้น คุณล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ง่ำขาเป็นของว่าง ฉลามกัดนักเซิร์ฟเก๋าวัย หกสิบห้า นี่เป็นเหตุการณ์ปลาฉลามโจมตีครั้งแรกที่หาด Blackhead Beach ในช่วง เก้าสิบ ปีที่ผ่านมา นักเซิร์ฟวัย หกสิบห้า ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังถูกปลาฉลามกัดที่ชายหาดในนิวเซาท์เวลส์ ขณะที่เดวิดควิลลีแวนกำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมแสนรัก จู่ๆ เจ้าปลาฉลามก็ได้พุ่งเอาหัวชน จนเขาตกออกมาจากเซิร์ฟสกี เปิดโอกาสให้มันกัดขาของเขาอย่างรวดเร็ว ทว่าด้วยดีกรีความเก๋า เดวิดสามารถที่จะพลิกเซิร์ฟสกีของเขาก่อนจะจับคลื่นกลับเข้าฝั่งได้สำเร็จ โดยเขาได้รับบาดเจ็บจากรอยกัดลึกถึงกระดูกที่ข้อเท้าด้านซ้าย เขาถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจอห์นฮันเตอร์ในนิวคาสเซิลเพื่อรับการรักษาต่อไป เจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดชายหาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ฉลามเขมือบต้นขา นักเซิร์ฟรอดมาได้หวุดหวิด นักเซิร์ฟชาวออสเตรเลียโชคดีที่มีชีวิตรอดมาได้หลังถูกปลาฉลามโจมตี เบรต คอนเนลลัน วัย ยี่สิบสอง ปี ต้องสูญเสียก้อนเนื้อของต้นขาข้างซ้ายให้กับปลาฉลามเมื่อวันพุธที่แล้ว บริเวณนอกชายฝั่งของหาดบอมโบ ประเทศออสเตรเลีย เบรตเป็นหนึ่งในกลุ่มของนักเซิร์ฟที่ออกไปโต้คลื่นในน้ำที่ห่างออกจากชายฝั่งประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เมื่อเขาแยกออกจากกลุ่ม ปลาฉลามไม่ทราบชนิดก็ได้งับขาของเขา และตวัดเขาไปมาในน้ำอย่างรุนแรง เมื่อการโจมตีสิ้นสุดลง เบรตถูกลากกลับสู่ฝั่งโดยโจเอล ทริสต์เพื่อนของเขา เบรตโชคดีที่ประชาชนหลายคนรีบมาให้ความช่วยเหลือเขา มิฉะนั้นเขาอาจจะต้องเสียเลือดมากจนถึงแก่ชีวิตขณะนี้เบรตกำลังพักฟื้นในโรงพยาบาล เขากล่าวว่าไม่ว่าเขาจะได้รับความเจ็บปวดมากขนาดไหนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาก็ไม่ต้องการให้ปลาฉลามตัวนั้นถูกล่า ถ้าคุณเป็นนักเซิร์ฟคนนี้ คุณจะสามารถให้อภัยปลาฉลามตัวนั้นได้แบบนี้หรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ถูกงูกัดแต่ไม่คิดอะไร นักฮอกกี้ออสเตรเลียตายขณะวิ่ง คาร์ล เบอร์รี่ นักฮอกกี้ชาวออสเตรเลียเสียชีวิตหลังหนึ่งในงูพิษชนิดที่ร้ายแรงที่สุดในโลก ฉกเขาเข้าอย่างจัง วันหนึ่ง ขณะที่คาร์ลกำลังซ้อมฮอกกี้ เขาก็เหลือบไปเห็นงูสีน้ำตาลตัวหนึ่ง และเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นงูไร้พิษ เนื่องจากมีเด็กซ้อมฮอกกี้อยู่ในบริเวณจำนวนมาก เขาก็เลยจับตัวเจ้างูขึ้นมาเพื่อจะโยนทิ้ง แต่กลับถูกมันฉกก่อนที่จะเลื้อยหายตัวไปในพุ่มไม้ เขาไม่ได้คิดอะไร เขาก็เลยกลับไปซ้อมกีฬาต่อด้วยการวิ่ง หลังวิ่งได้ราว สอง กิโลเมตร เขาก็ล้มลงหมดสติ หน่วยกู้ภัยได้พยายามที่จะช่วยระงับพิษให้ แต่ไม่เป็นผล Western Brown Snakes เป็นหนึ่งในพันธุ์ของงูพิษที่มีฤทธิ์ร้ายแรงที่สุดของโลก รอยกัดจากเจ้างูตัวเล็กอาจจะเล็กมากจนเหยื่อไม่ได้สังเกตเห็น แต่พิษจากรอยกัดจะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และการหมุนเวียนของโลหิต ทั้งยังก่อให้เกิดอาการเวียนศีรษะและมึนงง จากนั้นระบบทางเดินหายใจจะล้มเหลว และหัวใจจะหยุดเต้น หากคุณเป็นคาว คุณจะทำอย่างไรหลังจากถูกงูกัด อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ สระว่ายน้ำมรณะ เด็กถูกดูดติดเครื่องกรอง เจมี่ เด็กชายวัย สิบสาม ปีเกือบตายเมื่อเขาติดอยู่ในสุญญากาศที่สร้างขึ้นโดยตัวกรองของสระว่ายน้ำในอพาร์ตเมนต์ของเขา เจมี่และจูเลียนน้องชายวัย เก้า ขวบกำลังเล่นในสระว่ายน้ำสปาภายใต้การดูแลของแม่ เมื่อเจมี่อยู่ดีๆก็ถูกดูดเข้าไปในมุมหนึ่งของสระว่ายน้ำไหล่ของเจมี่ถูกดูดติดกับเครื่องกรองของสระ เขาเริ่มกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ขณะที่แม่และพนักงานดูแลสระพยายามที่จะช่วยให้เขาเป็นอิสระจากตัวกรอง พนักงานคนหนึ่งได้รีบปิดตัวกรองด้วยความเร็ว แต่ว่ามันก็ยังต้องใช้เวลานานหลายนาที ก่อนที่ผู้ใหญ่ทั้งสามจะสามารถช่วยเจมี่ให้เป็นอิสระ เนื่องจากสุญญากาศที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงมาก หลังเหตุการณ์เจมี่มีรอยฟกช้ำที่น่ากลัว และเส้นประสาทบางส่วนถูกทำลาย แต่ว่าแพทย์มั่นใจว่าเส้นประสาททั้งหมดจะหายดีได้เองผู้จัดการอพาร์ตเมนต์กล่าวว่าเขาได้ตรวจสอบสระว่ายน้ำและกำลังพิจารณาในการสวมเครื่องครอบฟิลเตอร์ เกิดเรื่องอย่างนี้ยังจะต้องพิจารณาอีก สวมสวมไปสิเนาะ แมงกะพรุนอิรุคันจิอาจเป็นเหตุ คู่รักเสียชีวิตบนชายหาดในออสเตรเลีย แมงกะพรุนอิรุคันจิอาจจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคู่รักณชายหาดทางตอนใต้ของโครัลเบย์ในออสเตรเลียตะวันตก แมงกะพรุนอิรุคันจิมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง สองจุดห้า เซนติเมตร แต่หนวดสี่เส้นของมฤตยูน้อยอาจจะยาวตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตรจนถึง หนึ่ง เมตร โดยปกติพวกมันจะหากินในแถบน่านน้ำเขตร้อนของทวีปออสเตรเลีย แต่ไม่นานมานี้พวกมันได้ค่อยๆเคลื่อนย้ายเข้ามาใกล้ชายฝั่งของออสเตรเลียตะวันตก พิษของอิรุคันจิร้ายแรงกว่าพิษงูเห่าถึง หนึ่งร้อย เท่า และร้ายแรงกว่าพิษของทารันทูล่าถึง หนึ่งพัน เท่า พิษปริมาณเล็กน้อยอาจจะทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตเพิ่มขึ้นแม้ว่าน้ำส้มสายชูอาจจะช่วยลดพิษลงได้บ้าง แต่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อยังคงต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพื่อรับยาแก้ปวด และบางครั้งก็ยังต้องรับการรักษาด้วยการฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำเพื่อลดความดันโลหิต นักว่ายน้ำสามารถสวมชุด Lycra Stinger Suit เพื่อป้องกันตัวขณะลงน้ำ ขณะนี้ยังคงต้องรอดูผลการชันสูตรศพต่อไป หักรถหลบศพจิงโจ้ สาว สิบเก้า ชนกับต้นไม้ดับ สาวออสซี่วัย สิบเก้า ปีเสียชีวิต หลังหักรถหลบซากศพจิงโจ้บนท้องถนน แล้วไปชนเข้ากับต้นไม้อย่างจัง ที่ไกราประเทศออสเตรเลีย เหยื่อเคราะห์ร้ายรายนี้ได้ขับรถอยู่บนถนนไกราอีบอร์ในขณะที่เพื่อนของเธอขับรถตามมาด้านหลัง ทันใดนั้น เธอก็เห็นซากศพจิงโจ้กลางถนน ด้านหน้ารถของเธอด้วยความตกใจเธอจึงรีบหักหัวรถหลบ แล้วก็พุ่งเข้าชนกับต้นไม้อย่างจัง เพื่อนที่ขับรถตามมาของเธอเผยว่าเหยื่อเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของวัน ซึ่งมีจิงโจ้เป็นต้นเหตุของการเสียชีวิต แล้วถ้าคุณเป็นเธอ จู่ๆเห็นจิงโจ้บนถนนแบบนี้ คุณจะรับมืออย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ